สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวห้องพักนะครับ ชื่อว่า BBG Seaside นะครับ อยู่ที่บางแสนนี่เองนะครับ เราจองที่นี่มาในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ คืนเดียวเป็น service apartment นะครับ ซึ่งพอเข้าห้องมาแล้วเนี่ย มันจะแบ่งเป็นโซนเป็น living room นะครับเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่น ดูทีวีได้นะ ทีวีก็ประมาณ สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูห้องนี้ก่อน นี่มันพิเศษอย่างไร กว้างนะ กว้างมากเลยนะ แล้วก็เนี่ยมีแอร์หนึ่งตัว ส่วนห้องนอนก็มีแอร์อีกหนึ่งตัวนะ รวมห้องนี้มีแอร์สองตัวนะครับ แล้วก็เหมาะมากเลย วันนี้เรามาพักกันสี่คนนะมีผู้ใหญ่สอง แล้วก็เด็กสองนะครับ เนี่ยมีโซฟาน่ารักน่ารักนะครับ มีปลั๊ก ปลั๊กให้มาเยอะนะ ปลั๊กตรงนี้สองอ่าสองอ่าคือสองเต้าเสียบอ่าแล้วก็ตรงนี้อีกสองเต้าเสียบนะ มีสองตำแหน่งแล้ว ในห้องนอนอีกอ่ะ สุดยอดเลยนะครับ นี่แล้วก็มีเครื่องเล่น เอ เจ นะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี มาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่นะครับ นี่คือถ้าใครต้องการหมอนเสริมนะก็คือใบละ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคืนนะครับ มีผ้าห่มผืนละ ห้าสิบ ผ้านวมผืนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ติดต่อโอเปอเรเตอร์ข้างล่างนะครับเนี่ยถ้าถ้าเกิดมีใครมาเสริมเพิ่มเติมนะครับนะแล้วก็พักเพิ่มนะเอ่อสามร้อยบาท หมอนผ้าห่มผ้าขนหนูอาหารเช้าต่อท่านต่อคืน ที่นอนฟูกนะครับเนี่ยที่นอนฟูกเสริม ห้าร้อย บาท หมอนผ้าห่มฟูก สามจุดห้า ฟุต ผ้าขนหนูอาหารเช้าต่อท่านต่อคืน ราคา สองพันสามร้อย บาทที่เราได้มาเนี่ยรวมอาหารเช้า สองท่านด้วยนะครับ ส่วนเด็กก็ ก็เดี๋ยวซื้อเซเว่นเอานี่นี่ครับ ก็จะมีวิธีการใช้รีโมทนะ ที่นี่คือ BBG Seaside นะครับ นี่จองผ่าน Agoda มา แต่จริงๆแล้วนะกระซิบมาว่าจองผ่านโดยตรงเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์นี้ของเขาจะดีกว่า อาจจะได้ราคาพิเศษนะครับ หรือว่าห้องตำแหน่งพิเศษนะครับแน่ทีนี้เรามาดูมีน้ำให้สี่ขวดนะครับเนี่ยมีมีกาต้มน้ำนะ มีนี่เขารู้ว่าจะมีเด็กเข้าพักด้วยนะเขาให้ไมโลเป็นผงมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีกาแฟซองนะให้มาหนึ่งซองนะครับอ่านี่แล้วดูชุดทำเครื่องครัว คุณมาที่นี่นะ คุณไปซื้อแวะซื้อมาจากสะพานปลาตลาดสะพานปลาซื้อของสดมา โยนเข้าใส่ตู้เย็นนะครับ นี่ตู้เย็นมีแช่ฟรีซตู้เย็นเขาให้มาว่างๆนะนี่นะครับ แล้วก็ เอ๊ะตู้เย็นเขาให้น้ำมาป่ะ ไม่ได้ให้นะ แต่ว่าเขาให้น้ำข้างนอกเขาไว้ สี่ ขวดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปซื้อเอง แล้วก็มีเนี่ย มีอ่างล้างจาน มีเตานะครับ เตาไฟฟ้านะครับนี่เขาเตรียมไว้ให้เลย นะ แล้วก็มีชุด คือ เตรียมจานชามมาก็พอมั้ง เดี๋ยวไม่รู้มีหรือเปล่าเขาเตรียมมาให้เปล่า มีตัวดูดด้วยนะเครื่องดูดควันด้วย นี่เครื่องดูดควันอยู่ข้างบนนะ ดึงออกมาก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ มีช้อนมีตะเกียบให้เรียบร้อย มีตะหลิว มีเขียงอ่ะ มีที่เปิด เบียร์ด้วย โอ้จัมโบ้เลยนะครับนี่ อ๋อมีจานอีกค่ะ โอ้ my god นี่โอ้โห ดูชุดใหญ่เลย คุณมาแต่ตัวนะไม่ต้องแบบเตรียมจานชามมาเลยนะสำหรับครอบครัวนะครับ ที่แบบว่าชอบมา มาซื้อเซเว่นกิน แล้วก็มาซื้อตามข้างทางซื้ออ่าพวกสตรีทฟู้ดกินเนี่ย โดยเตรียม ของพลุงพลังมานะไม่ต้องเลยทีเนี้ยเตรียมให้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นสองตัวดูดนะนี่แล้วก็เตาไมโครเวฟนะครับ ข้างบนมีอะไรเอ่ยส่วนใหญ่ก็ของก็จะอยู่ด้านล่างกัน มีชั้นล่าง นะอันนี้โอ้ยมีมีดอีก มีโอ้โห มีซึ้งนึ่งอ่านึ่งหอย โอ้เยี่ยมเลย มีมีดอยู่สามเล่มนะก็มี เอ่อเนี่ย อะไรนะ <laughs> ฟองน้ำล้างจานสกอตไบรท์มีน้ำยาล้างจานให้เสร็จเลย สองพันสามร้อย เยี่ยมยอดมากอ่ะมีค่ามัดจำเอ่อคีย์การ์ด หนึ่งพัน บาทนะ เดี๋ยวเวลาเอ่อเช็คเอาท์ก็ไป รับคืนได้ นี่ มีที่ครอบจาน มีที่วางจาน มี หม้อ มีกระทะ และมีที่วาง ของร้อนด้วยนะครับ นี่เพื่อไม่ให้มันไหม้โต๊ะเขานะ แล้วก็ดูสิความละเอียดของที่นี่นะ เขามี แบบ อ่าอะไรนะ น้ำไอตัวเจลหอมปรับอากาศนะ เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็น โอ้สุดยอดที่สุดเลยนะครับ นี่แต่พื้นมันจะออกเหนียวๆหน่อยนะครับเนี่ยพื้นเป็นแบบกระเบื้อง นะกระเบื้องนะครับนี่มีโต๊ะทานอาหารโอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีโทรศัพท์มี อะไรอีกอะโอ้เหมาะที่สำหรับเช่าเป็นรายเดือนนะ อยู่นานๆเนี่ยบอกว่า โอ้โหหนีน้ำท่วมมาอยู่ได้เลย <laughs> นะแล้วก็ที่นี่จะมีห้องพิเศษอยู่มุมมุมด้านโน้นนะที่เราออกไปถ่ายข้างนอกนะจะมีอยู่ห้องมุม คืนละสามพันอ่าตกคืนละสามพันบาทเอง ไม่ได้มีวางไว้ใน Agoda นะครับ ต้องติดต่อกับทาง อ่าทางอพาร์ตเมนต์เองนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้คือห้อง living room นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนนะ ไปเลย อ่าทีนี้เรามาดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนเนี่ยมีเตียงขนาด หก ฟุตเลย นะครับ เป็นขนาด king king size เลยนะครับ นอนได้ สี่ คนพอดีเลยอ่ะ <laughs> อ่าดูนะครับนี่ อันนี้ก็จะเลอะเทอะหน่อยนะ เพราะว่าเด็กๆขึ้นไปเหยียบเรียบร้อยแล้ว <laughs> ที่นี่ก็อ่าเราเตรียมผ้านวม กับผ้าห่มมานะครับโอ้เขาให้หมอนมาสี่ใบ แอร์ในส่วนของห้องนอนนะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ข้างนอกห้องนั่งเล่นเมื่อกี้เช็คแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ โอ้โหและ ด้านเนี้ยตอนนี้ยังของไม่เปิดเพราะว่า แดดแรงมากนะตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายสามโมงอะ ด้านนี้จะหันไปทางทะเลนะครับซึ่งแดดเนี่ยให้ดูนิดนึงก่อนโอ้โหแดดแรงมากนะเดี๋ยวค่อยเพิ่ง ม่านนี้เอาอยู่มากเลยนะ ห้องเนี่ยแบบเปิดแป๊บเดียวแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่มีชั้นวางทีวีแต่ไม่มีทีวีให้นะแล้วก็เรามาดูตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าก็จะมีไดไดร์เป่าผม ในตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับนี่ ใครมีอะไรก็มาแขวนเอาแล้วก็มีตู้เซฟมีไดร์เป่าผมให้ นะครับประมาณนี้ไม้แขวนเสื้ออยู่ สามสี่ อันมีเจลดับกลิ่นหอมด้วยเห็นไหมเขาใส่ใจมากเลย นะนี่ดู อุ้ยใต้เตียงมีอะไรเอ่ยใต้เตียงมีอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ มันจะต้องดึงออกมาได้นั่นแน่ มันเอาไว้เก็บของเท่านั้นแหละไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเตียงดึงออกมา <laughs> อ่ะโอเคนะเป็นไงบ้าง เนี่ยเดินมาอีกฝั่งนึง ใครจะเชียร์บอลดูบอลดูหนังก็อ่ะก็เรื่องของคุณเลยอีกฝั่งนึงก็จะนอนก็หลับก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้นอนหลับ ฝั่งนี้เชียร์บอลฝั่งนี้นอนหลับฝั่งนี้เชียร์บอลฝั่งนี้นอนหลับฝั่งนี้เชียร์บอล จะพูดทำไมอ่ะ โอเคหวังว่าถือว่า น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ วันหยุดยาวในคราวหน้าถ้าเกิดใครสนใจนะครับเหมือนครอบครัวเราก็มาจองได้แนะนำว่าให้จองตรงดีกว่าถ้าจองตรงคุณอาจจะได้สิทธิพิเศษก็ได้บอกว่าดูช่องปันคุณทีวีมาเนี่ยนะมาขอจองอ่ะแล้วเขาจะถามว่าเขาไม่รู้จัก <laughs> พูดเล่นครับเนี่ยดูรีวิวอ่ามานี่นี่นี่ แม่บ้านเขาเปิดละเดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกจะร้อนหน่อยนะนี่มีที่ตากผ้าครับ ที่เราไปพักมาเนี่ยไม่มี ที่นี่มีโอ้ก็ service apartment อะเนาะเนี่ยเราจะพาไปดูวิวข้างนอกนะ แดดแรงๆเลยเดี๋ยวเข้ามาตอนเช้าๆนะเนี่ยคอมเพรสเซอร์สองตัวมีก๊อกน้ำสำหรับฉีดล้างขาล้างอะไรข้างล่างเป็นลานจอดรถนะครับนี่ โอ้โหแดดแรงมากเลยเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนแล้วกันนะเนี่ยชอบตรงที่ที่มันมีที่ตากผ้านี่แหละนะโอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะเดินไปดูไปซื้อของกินมานั่งกินหรือว่ามาทำเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวต้องปรึกษากันก่อนอ่ะโอเคครับ เราจะมาดู ห้องน้ำกันนะครับนี่ห้องน้ำมีโถฉี่ มีสุขภัณฑ์ของท่านชายด้วยดูสิ โอ้ นะครับแล้วก็มีชักโครกมีสายชำระ เป็นฝักบัวปกตินะไม่ได้ไม่ใช่ว่าเป็น rain shower หรือว่ามีอ่างนะครับ นี่นะมีชั้นวางสบู่เป็น service apartment นะครับส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็ นี่กำลังไฟ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์นะ นะครับนี่ นี่ที่ชอบเลยท่านชายจะได้ไม่กระเด็น <laughs> นะแล้วก็เขาก็จะแถม อันนี้ให้สบู่ สบู่ล้างมือ บางคนเอาไปล้างจาน <laughs> แล้วก็มีแชมพูนะครับ มีครีมนวดใช่ไหมใช่ครีมนวดป่ะ อ๋อ มี shower gel นะครับ มีเป็นอ่า อ่าแค่สบู่เหลวกับแชมพูเท่านั้นไม่มีครีมนวด นะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว มีหมวก อาบน้ำมีหวีนะครับนี่ตามทั่วๆไปนะแปรงสีฟัน แปรงสีฟันนี่ก็มี ยาสีฟันมาด้วยนะ เออ dental kit นะครับ โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันครับนี่ห้องน้ำนะ ประชาชนทั่วไปมาถ่ายกัน ดังนะครับ น้ำนี้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้น้ำลง โอ้โหลมดีจังเลยดูดิ นี่นะครับตอนนี้น้ำลง พอน้ำลงพวกมันก็จะเห็น พวกเศษขยะต่างๆนะ เดี๋ยวดูภาพมุมกว้างนี่นะจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะมีคนมาเดินเล่นกันนะ จะมีร้าน สไตล์วัยรุ่นนะตรงนู้นไหนมี มีเตียงผ้าใบมีเตียงผ้านะครับนี่ แต่ขยะตรงนี้ก็เยอะเนาะต้องรอให้น้ำขึ้นถึงจะสวย เดี๋ยวตอนกลางคืนจะเดินมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะโอ้ตอนนี้ลมกระแทกหน้า แรงมากเลย อันนี้ก็คือที่พักของเรานะครับ BBG Seaside นะครับแล้วก็ มาที่เนี่ยมันอยู่สุดสุดปลายซอยเลยนะหาของกิน แบบระหว่างทางที่ขับรถมามันก็จะมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่าเราหาร้านที่อยู่ใกล้บริเวณที่พักเราเนี่ย มีอยู่หนึ่งร้านนะคนแน่นๆเลยดูดิ เนี่ยตอนเนี้ย ตั้งแต่มาแล้วเห็นคนเยอะตลอดเวลาเลยนะติดกับร้านนี้ก็จะมีร้านกาแฟโบราณมีพวกของทอดมีปลาหมึกไข่ซื้อเสร็จปุ๊บก็เดินเอาไปกินเข้าไปในนั้นก็ได้นะไปกินรับลมก็ได้แต่ถ้าใครจะกินที่โต๊ะนี้ก็รอคิวนี่นี่คือคิวนะแสดงว่าแน่นๆเลยเนี่ยมาถึงนี้ตรงนี้ก็มีที่นั่งกินเหมือนกัน เพราะนั้นมาพักแถว BBG Seaside เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยนะ มันมีแหล่งของกินอยู่ แบบ ใกล้โรงแรมมากเลย เออแล้วก็ด้านหน้าของ BBG Seaside ก็จะมี เจ้าพ่อเขาใหญ่อยู่ด้วยนะครับเนี่ยเป็นศาลนะ นี่คือครัวเจ๊หนิงนะอาหารทะเลพื้นบ้าน ราคาจับต้องได้เลยถูกนะครับคนเต็มร้านเลยเห็นไหมล่ะ นะเมื่อกี้ไปดูมาละเดี๋ยวต้องหาโอกาสลองนะอ่ะต่อไปเดี๋ยว เราจะเดิน ไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนี่อันนี้มีโรตีนะนี่นี่โรตี โรตีใส่ไข่ธรรมดามีกล้วยหอมด้วยนี่ตามนี้เลยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะครับนี่ พระดูข้างล่างมองจาก อพาร์ตเมนต์ลงมาจากชั้นห้านะครับ ข้างล่างมีร้านอาหารนะอาหารตามสั่งมีโรตีนะครับแล้วก็ ตอนนี้เริ่มมีผู้คนเริ่มลงไปเดินตามชายหาดกันนะครับ นี่แล้วก็ เดินไปไกลที่สะพานปลานะ มีมอเตอร์ไซค์มี คนมานั่งรับลมนะเออน่าสนใจไปเดินเล่นกันดีกว่าไป นี่นะครับบรรยากาศพอแดดร่มลมตกก็มีคนมานั่ง รับลมตอนเย็นๆนะบางคนก็เช่ารถจักรยานนะปั่น อันนี้ที่สะพานปลานะครับ สามารถเอามอเตอร์ไซค์ ปั่นจักรยานเล่นล้อเดียวสเก็ตบอร์ดเข้าไปได้นะคนก็ไปถ่ายรูปกัน อืม จะมีอีกตรงนี้นะแต่มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง เห็นคนยืนดูอะไรกันก็ไม่รู้นะ นี่เนี่ย เขาตกปลากันหรือเปล่า อันนี้อันนี้จะติดหลังคาหน่อยนะครับ เป็นลาน สาธารณะนะ นะ แดดร่มลมตกนะพระอาทิตย์ตกดินนะ นี่นะครับสวยสีสวยมากเลยนะครับแสงสีสวยมากเดี๋ยวเราดูกันนะ นี่นะถ้ามองไปไกลนี่ดวงอาทิตย์อยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นวิวจาก ชั้นห้านะครับ ของ บี บี Side นะครับเนี่ยมองไป ฟึบ อ่า สวยงามมากครับนี่ เป็นวิวจากที่พัก BBG Seaside นะครับนี่ โอ้ตอนนี้คนข้างล่าง อ่าแขกที่พักก็เดินออกไปหาอะไรกินกันละนะครับ
และนี่ก็คืออาหารเช้านะครับนะ เราจองห้องไว้พักสี่คน เราก็จะได้ข้าวต้มมาสองที่นะครับ เป็นข้าวต้มรวมหมูบวกกุ้งนะครับ เราคือเขาจะมีให้ติ๊กนะครับ มีข้าวต้มกุ้ง ข้าวต้มหมู หมูบวกกุ้ง นะครับเนี่ยมี อาหารเช้านะครับ มีไข่ ไข่เจียวไข่ อะไรก็ว่าไปไข่ดาวนะ มีให้เลือก อันนี้เรามาดูหน้าตานะครับ นี่เขาจะมาเสิร์ฟถึงห้องเลย ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเขามาเคาะห้องเรียกละ นี่เรามาดูนะ นี่โอ้โหกุ้งแน่นๆ บวกหมูแน่นๆนะครับ นี่กุ้งตัวใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยแล้วก็อีกอัน อีกถ้วยหนึ่ง โอ้โห เป็นไง แน่นๆเลยนะครับ นี่เติมไม่ได้นะ <laughs> กินอิ่ม แน่นอนนะครับ อ่า สำหรับสองท่านนะ โอเค